ความสุขเล็กๆที่เรียกว่าแคคตัส สวัสดีค่ะ นี่เองก็พามาชมเมล็ดที่เพาะนะคะ ครบสิบวันอีกหนึ่งเซตนะคะ อันนี้เป็นเซตที่สอง บังเอิญน้องไปงอกตรงนั้นนะคะ แผ่นป้ายแท็กที่เราปิดเราต้อง ต้องจำใจที่จะเปิดนะคะ เพื่อที่จะน้องเมล็ดขึ้นมา มันก็พยายามเอาน้องขึ้นมานะคะ ที่ไปงอกอยู่ข้างล่าง ติดแท็กนะคะ ก็เปิดเปิดครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เปิดก็ขอให้น้องๆรอดค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ